Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับคลิปนี้นะฮะสำหรับ เอฟ ซี ที พี แล้วก็ ผู้ที่ติดตามเรื่องเกี่ยวข้องกับลุงป้าแล้วก็น้องผลไม้นะครับ ผมได้ฟังคลิปนี้จากบักไหลนะครับหรือน้าแต่ คลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าท่านได้ฟังหรือยัง เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง เสียงนี้มันทำให้เราขูดความจำ เรื่องหนึ่งขึ้นมา เรื่องนั้นก็คือสมัยที่ป้าแตนเนี่ย ได้เล่านิทาน ได้เล่านิทานว่าผัวเมียคู่หนึ่ง ซึ่งไม่รู้เป็นอะไร เมียเนี่ย พาผัวไปโรงพยาบาล และในนิทานป้าแตนบอกว่าป้าแตนเนี่ย ได้นั่ง เป็นเพื่อนไปด้วย ซึ่งในที่สุดแล้วนิทานเรื่องนี้ ก็ได้มีกลิ่นไอความจริงขึ้นมา ก็ได้มีกลิ่นไอความจริงขึ้นมาครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เรามาขูดความจำเรื่องนี้อีกครั้งนะครับว่า กรณีนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรวันหนึ่งในอดีต ป้าแตนได้เล่านิทานเรื่องหนึ่งไว้ และวันนี้วันนี้นะครับนิทานนั้น ได้ปรากฏกับคำพูดของน้าแต่หรือบักไหล ออกมาตรงกันเป๊ะแล้วเรื่องหนึ่ง นั้น ท่านลองฟังดูนะครับผมนะฮะเชิญครับ
ฮะลูกกูตายเหรอ มันถึงไม่มีน้ำตา เพราะนั้นถ้าท่านถ้าท่านยังจำภาพได้นะ ระหว่างผัวกับเมีย ผัวเนี่ยกรีด กรีดจนสลบ ส่วนเมีย เมียงงๆเฉยๆ ไม่ได้เป็นลมเลยวันนั้นไม่ไม่ไม่ได้เป็นลม แต่ไปเป็นเพื่อนผัว แต่ต้องไป ป้าแตนก็เลยไปเป็นเพื่อนถ้าผมจะจะไม่ผิดนะ
เป็นไงครับ แค่เล่ามาแค่นิดเดียว มันไปขูดความจำของเราที่จำเรื่องนี้ไว้ นะครับครั้งหนึ่ง ตอนป้าแตนมาพูดมาเล่าเรื่องนิทาน นิทานที่ว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งเหมือนกับว่าผัวนี่ช็อก น้าแต่บอกว่า ผัวนี่ช็อกเมื่อได้ยินคำว่าลูกตาย ผัวช็อกเป็นลม แล้วก็พากันไปโรงพยาบาล แล้วน้าแต่ก็พอที่จะจำคล้ายๆคล้ายว่า เหมือนน้าแต่ไม่ได้ไปหรอก ถ้าจะไม่ผิดก็คือมีป้าแตนเนี่ย หรือเดินทางไปด้วย ไปช่วยดูแลผัวเมียคู่นั้น ที่ผัวช็อกแล้วพากันไปอยู่โรงพยาบาล ซึ่งเรื่องนี้ มันมาตรงกันมันมาตรงกันกับนิทานของป้าแตนที่เล่าไว้นานแล้ว ส่วนที่น้าแตบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่ง บอกลูกตายฮะลูกตายเหรอลูกตายเหรอ แล้วก็ไม่มีน้ำตาเลยอย่างที่ทุกคนพูดมาตั้งแต่บอกว่า เจอรองเท้าแล้วเหรอ แล้วพฤติกรรมที่เราเห็นก็คือเฉยๆกันอะ เฉยๆ ส่วนคำว่า ผู้เป็นผัวเป็นลมเนี่ยกรี๊ดกรี๊ดเป็นลมเนี่ย น่าจะ น่าจะเจอน่าจะเจอศพละหรือรู้ว่าตายแล้ว และมาตรงกันก็คือเมื่อผัวสลบผัวกรี๊ดกรี๊ดสลบเนี่ย หรือช็อกเนี่ยเขาเรียกช็อกเนี่ย ก็ต้องพากันไปโรงพยาบาล พากันไปโรงพยาบาล ไปตรงกับนิทานหมดเลย ในนิทานนั้น ป้าแตนบอกว่า เห็นในรถเนี่ย ผัวเนี่ยนอนเมียก็ปลอบอยู่ เมียก็ปลอบไปด้วยนะครับ แม้แต่ไปถึงโรงพยาบาล ป้าแตนเราก็ไปนอนเฝ้าด้วย ไปนอนเฝ้าด้วย ดังนั้นในนิทานนะฮะป้าแตนก็บอกว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่ง ตามมาแล้วก็มาบอกป้าแตนว่า อ่า น้องเขาเสียแล้ว อย่าเพิ่งไปบอกสองผัวเมียนั้นนะ นี่นะฮะ เป็นไงฮะเป็นไง ตรงกันอีกแล้วนะครับเรื่องนี้ตรงอีกแล้วครับ โอ้โหนะฮะ และเรื่องนี้เองก็จะทำให้เรารู้ว่านิทานที่ป้าแตนเล่าไว้นานแล้วเนี่ย น้าแต่เพิ่งมาพูดในบางประเด็นนิดเดียวเอง เกี่ยวข้องกับไม่ร้องไห้ไม่ตกใจ ที่รู้ว่าลูกเสีย ส่วนผู้เป็นผัวเนี่ยเรียกว่าช็อก ช็อกเลย ช็อกจนพาไปโรงพยาบาล แล้วนิทานเนี่ย ป้าแตนบอกว่าป้าแตนนี่แหละ ไปช่วยดู ไปช่วยเฝ้า ส่วนน้าบอกว่าถ้าจำไม่ผิด เขาก็ไม่ได้ไป แต่ถ้าจำไม่ผิดก็คือป้าแตนเนี่ยไป ตรงกันเป๊ะเลยเอาละครับนะครับน่าสนใจแล้วนะครับน่าสนใจแล้วนะครับ นะฮะเออนะฮะ ส่วนเรื่องที่คำว่าช็อก ก็แสดงเป็นความจริง ช็อกเป็นลมหมดสติ พาไปโรงพยาบาล ก็มีบุคคลหนึ่งที่มีอายุนิดหนึ่งนะครับเขาก็ ทำให้สังคมเรียกว่า ตกตะลึงเลยที่คำว่า อย่าไปเลยคือจะขึ้นไปบนภูเขาก็บอกอย่าไปเลยเดี๋ยวมันจะช็อก เพราะมันเคยช็อกตั้งแต่เห็นศพน้องเห็นไหมครับ เรื่องนี้ ก็ ในเรื่องนี้ก็ประหลาดดีนะเรื่องนี้ก็ประหลาดดีมันมาตรงกันได้ยังไงไม่รู้นะ เออนะครับสุดยอดเลยนะ เออนะไม่เป็นไรครับเราก็ฟังเขาไปเรื่อยๆครับ อันไหนที่มันตรงขูดความจำเราออกมาได้ เราก็จะเอามาพูดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับว่า มีคนเป็นลมมีคนช็อกมีคนพาไปโรงพยาบาลและมีคนช่วยพาไปโรงพยาบาลด้วย นะครับตรงนี้ก็ คำพูดของน้า คำพูดของน้าเขาก็ไปตรงกับนิทานของ ป้าแตนเล่านิทานมานานแล้ว ส่วนน้าคนนี้เพิ่งพูดออกมาไม่นานเนี้ย เอาละครับอะไรจะเกิดขึ้นจับตาดูนะครับผมโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ